สวัสดีสมาชิกชมรมคนนำโชคกันอีกครั้ง วันนี้ผมมาเล่นเกม สล็อต ROMA กันนะครับผมนี่สล็อต ROMA นะฮะ วันนี้จะแปลกๆหน่อยนะผมไม่ต้องซีเรียสหรืออะไรยังไงฮะ <laughs> อาจจะทน ผมไม่ปรับอะไรไม่รู้มันเป็นอย่างนี้เฉยเลย <laughs> ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเป็นที่โปรแกรมอัดได้แหละผมมัน ผมไม่รู้แก้ยังไงเหมือนกันอ่ะผมก็เลยปล่อยตามเลยตามเลย เลยตามเลย ครับผมเริ่มมาก็เอาเลยนะฮะ อืม คือที่ผมเล่นสล็อต ROMA นี่ก็มีคนมาขอให้เล่นเออผมก็ลองเล่นดูสนุกเออ ถ้าดูคลิปเก่าๆผมก็มีเล่น ROMA อยู่บ้างนะครับผมแต่ตอนนั้นยัง ยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่ตอนนี้พอเข้าใจละ โอเคจะปรับเป็ดลงเก้าซะหน่อย เราไม่เล่นโลมานานเราต้องเข้าใจเราต้องทำความเข้าใจมันก่อน อืมใช้ได้นี่หว่า ROMA นี่คอมอ๋อฮะโอเค ก็ ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมกับ กับช่องของผมครับผมแมวนำโชคนะครับผม ก็หากใครหากใครกดติดตามแล้วก็ขอหากกดติดตาม subscribe และกดแชร์แล้วก็หรือกดกระดิ่งก็ขอต้อนรับเข้าสู่ ชมรมคนนำโชคกันอีกนะครับผมชมรมชาวนำโชคกันนะฮะ วันนี้ ก็ขอให้ทุกคนก็เข้ามาเป็น ครอบครัวเดียวกันกับเราโอเคทุกคน สามารถคุยกันได้เลยอย่างนี้ครับผมก็ ผมนี่ก็ประจำเซิร์ฟเอ้ยประจำเซิร์ฟเวอร์เรียกว่าอะไรวะประจำอยู่ที่เว็บเว็บอ่าสล็อตเอ็กไอสล็อตเบ็ดนะครับผมสล็อตเอ็กสล็อตเอ็กเบ็ดอ่า ทุยไม่ใช่ ต้องพูดว่าผมประจำผมประจำการอยู่ที่อ่าสล็อตเอ็กโอนะครับผมเนี่ยไปติดมันไปมองพอไปมองข้างๆกันอะ <laughs> โอเค วันนี้เราจะได้อะไรกันมีอะไรหรืออะไรมาเล่นหรือเปล่าวันนี้อืม ถ้ามองมุมกว้างนี่ก็สล็อตนี่ก็สนุกเอาเรื่องมันน่าสนใจเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอ้ ว้าว อืม มีมีไหมมีต่อไหมไป ผมนี่ ถ้าคุณกดติดตามหรือ subscribe อะไรเงี้ยแบบแล้วคุณได้เข้ามาได้เข้าร่วมกับการเป็นสมาคมเอ่อสมาคมหรือชมรมชาวนำโชคของเรานะครับผมคุณจะมีค่า lucky เพิ่มขึ้นครับผมตัวคุณจะโชคดีขึ้นมากมากมากขึ้นครับผมบอกเลย <laughs> อย่างผมเป็นต้นนะครับ <laughs> โอเคละ อืม ก็ ต้องขอพูดอีกครั้งว่าหากโอ้โอ้ยเฮ้ยอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยติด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  spin spin เพิ่ม spin สี่ spin ฟรีสี่ spin แล้วผมอืม เราได้ฟรี spin ครับดีจริงๆ แหม่เริ่มมาก็ดีเลยฟรีสี่ spin อืม ไปครับผม spin ไปครับผมได้ได้มาเท่าไหร่ เบ็ดเสร็จของฟรีสี่ spin นี้เราได้มา นี่ครับ สิบห้าบาทจากที่เราเสียไปเป็นร้อยเป็นผ่านเป็นร้อย <laughs> นี่เกินโอเคครับผมไปครับผมเรากดเทอร์โบดีกว่ามันจะได้เพิ่มความเร็วในการ เล่นกันไปครับผมไป let's go ลงมา อืมหกบาทสี่ลงสี่ได้หกไป โอเค เอามาอีกไหมมาอีกอืมสี่อืมมามาอีกอืมหมดหมดแล้วอ่ะฮะ หมดแค่นี้เหรอ เออ กดต่อไปครับผม อ่าอ่าฮะไปอีกนิดนึงอีกคอมโบอีกอีกสัก ได้แค่นี้แย่จัง หุยโอ้สิบหกหุย ลงเยอะดำได้แล้ว โอ้ย ไปอะ let's ไปต่อไปต่อ ผมก็อยากจะลองติดอันนี้ดูมั้งนะไอ้พวกอะไรกันนะ แจ็คพอตเนี่ยอยากติดจริงๆว่ะไอ้ตอนนี้ แต่มันถ้าอยากติดแจ็คพอตเราต้องมาดูกันก่อนว่าเรามีอะไรมันอือฮึ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค เดี๋ยวนะขอดูก่อน วิธีการเล่นอ๋อฮะอ๋อฮะโอเค ขอจัดละก็ต่อ ดูไปอืม ไปฮะ โอ้ my god เนี่ย เราลงสี่ได้สิบสามเฮ้ยวันนี้ดวงวันนี้ดวงดีนะเอาจริงวันนี้ผมดวงดีเนี่ยดวงมา ผมมากับดวงครับผมบอกแล้วสมาคมคนนำโชคก็สักอย่าง เฮ้ยอย่า เฮ้ยขึ้นอีกสักหน่อยขึ้นอีกนี่หมดแค่นี้เหรอ โอเคโอเคฮะโอเค ยาวๆครับผมยาวๆ อ่า ผมละชอบอะไรจริงๆผมละอย่างชอบเลยครับ เออแต่สำหรับ ROMA เนี่ยก็เออมันดูวันนี้ดีนะอะ ขึ้นอีกสักหน่อยไหมขึ้นอีกสักหน่อยไหมขึ้นเอ้ยฟรีสี่ฟรีสี่ spin มาอีกแล้วนะผม อือหือเราได้เรานี่ฟรีสี่ spin บ่อยกันเหลือเกินนะฮะ บอกแล้วผมมันมากัดดวง ฟรีสปินนี่หลายรอบเลยมาจะได้มาเท่าไหร่ อู้ยี่สิบเอ็ดเหรอ ยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองจุดห้าศูนย์โอเคไปโอเค ฮู้ กดต่อไปครับผมเอ้ยอืม อืมดีดี มันต้องมันต้องแบบดี อู้นี่แหละนี่แหละดี แหมสังเกตไหมทุกคนเวลาเรารู bet เยอะๆใช่ไหมโอกาส bet อาจจะเยอะกว่าเว้ยทุกคนเวลาแบบเราได้เราจะได้เยอะกว่าใช่ไหมแต่เหมือนตัวเกมมันจะรู้เว้ยทุกคนว่าถ้าเรายิ่ง bet เยอะเว้ยโอกาสมันยิ่งน้อยลง แบบ มันอยู่ที่โอกาสนั่นแหละ ถ้าเรา bet ติดเยอะอะไรเงี้ยมันจะได้เยอะถ้าเรา bet น้อยๆมันก็จะติดติดแล้วก็ได้น้อยๆใช่ไหมแต่แบบอันนี้พอเรา bet เยอะโอกาสมันจะลดลงเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแค่ลองผมก็แค่อย่างที่มันผ่านมาผมก็ลองดูผมลองทำดูนู่นนี่นั่น โอ้สี่ วันนี้จะมีสิงโตเอ้ยแตกเอ้าเอ้าเฮ้ยเกมบั๊กเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้แตกกันเห็นเลย เมื่อกี้มันเห็นเลยนี่ทำไมอ่ะ แย่ว่ะ มีสกอร์โบไหม คือตอนนี้ผมกำลังกิน กำลัง เวลาผมอันนี้ผมหลังเลิกงานเนี่ยผมก็มาเล่นกันนี่แหละ คือเวลาผมเครียดๆใช่ไหมท่านผู้ชมผมจะเป็นพวกเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าเหมือนน้ำตาลเนี่ย <laughs> มันจะเรียกไงไม่ได้คือ เวลาผมเครียดผมชอบกินของหวานๆอ่ะทุกคนมันจะทำให้ผมแบบเขาเรียกว่ามันให้ผมแบบมีเหมือนพลังงานแล้วแบบหายเครียดอะไรเงี้ย ของหวานๆหรืออะไรเงี้ยอย่างลูกอมนี่ผมก็ชอบนะ ไม่ใช่ลูกอมแบบนั้นแบบพวกจุ๊บจุ๊บเนี่ยเออพวกจุ๊บจุ๊บหรืออะไรเงี้ยผมก็ชอบ มันมันเอาไว้อมอะไรเงี้ยเวลาหรือไม่ก็เครียดก็กินมันฝรั่งมาฝรั่งก็เคี้ยวไปเนี่ยมาฝรั่งเล่นอะไรเงี้ย มันหายเครียดนะจริงๆช่วงหลังนี่ก็ ไข่หลายๆอย่างมันก็เครียดเครียดนั่นแหละ อือหือ แต่ ช่วงวิกฤตช่วงแบบเหตุเหตุอะไรวะสถานการณ์อย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะเอาจริง แต่ถ้า ผมก็อยากแต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมอะไรอย่างนี้ก็มาเล่นกับผมได้นะจริงๆผมเล่นกันทุกคนอยู่แล้ว ถ้าแบบอยากเล่นสูตรอะไรงี้ก็เอามาผมจัดให้อยู่แล้วสบายผมนี่ ผมนี่ถ้าเกิดเพียงแค่คุณติดตามผมผมก็จะมองทุกคุณทุกคนเป็นเหมือน ญาติพี่น้องเลยนะเอาจริงคุณจะเป็นเหมือนญาติพี่น้องของผมโอ้สามสิบหก ว้าวยอดเลย แตกไป let's go จึมอุ้ย มัน เฮ้ย ผมรู้สึกว่าผมกดเทอร์โบแล้วมันรู้สึกมันดีกว่าเลยมันรู้สึกแบบ เออว่ะ ผมว่านะ เล่นตอน ROMA กดเทอร์โบดีสุดละ <laughs> มันไม่ต้องลุ้น <laughs> ไม่ต้องลุ้นเยอะ เล่นถ้าเล่นแปะไก่เนี่ย คืออะแปะ ไอแปะแมวใช่ไหม เราต้อง มันกดเทอร์โบมันก็จะแบบดูมันจะดูแปลกๆอะสำหรับผมนะ ถึงมันจะรู้ผลเร็วอะแต่มันจะเหมือนผลมันจะคลาดเคลื่อนอะไรไม่รู้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแต่ดูนี้รู้สึกว่าเออกดเร็วๆไปก็ไม่เป็นหาอะไรอะเอาจริง อีกสักอันป่ะ ไม่เหรอ ไปอะ ใบการ์ด คือยังไงเดีย หืม เฮ้ยเฮ้ยสี่ติดติด เฮ้ยห้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไป เฮ้ยสิบอุ้ยสิบ free spin โหอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมสิบสี่ spin เลยอ่ะโอ้โห เกินไป โอ้ my god สิบ free spin เรามาดูเราเราจะได้เท่าไหร่กันนะครับผมสิบ free spin เลยนะฮะอืมมาแล้วผมยี่สิบบาทแรกเอามา combo อีกสักเนี่ยอืมสอง combo แล้วก็หมดสาม combo โอ้โหทุกคนสาม combo แล้ว โอ้ยสิบ free spin แล้วทุกคนสิบ free spin เลยนะโว้ย โอ้แปด แปดสิบเท่าไหร่กันเนี่ย อือหือ โอ้ไม่ยังไงเออ สิบหกแล้วเอาไปอีกอืมห้าสิบแล้วทุกคนขึ้นมาอีกไหมมีอีกไหม โอ้สิอีกสี่บาท หกสิบสองเหรอ เราได้มากันประมาณหกสิบสองนะฮะท่านผู้ชมโอ้โห ผมนี่มากันดวงจริงๆวันนี้ ไปอีกมีมีไหมมีอีกไหมวันนี้ไหมโอ้ยวันนี้ผม ผมไม่ได้มาขนาดนี้ฟรีปีต่อปีอย่างนี้ผมนี่มีกำลังใจเล่นต่อเลยมากดต่อไป กดกันยาวๆครับผม แหมคือวันคือตั้งแต่เริ่มมาผมสังเกตแล้วว่าผมนี่มากับดวงจริงๆนี่ผมพูดหลายรอบแล้วครับว่ามากับดวงเนี่ยผมนี่มากับโชคเออมีเปลี่ยนคำบ้างก็ดี ผมว่าการมากับโชคของผมนี่มันสิ่งที่ดีจริงๆเลย นะแล้วก็มากับโชคแล้วเราก็ลองเล่นกันหน่อยไป เล่นกันอีกยาวๆต้องพูดว่าเราผมว่าเสือต้องเข้าละผมว่าการไปสู้กับเสือก็เข้าละ ลดลงหน่อยปึ๊บอือหือรถเราติดง่ายจริงๆนะมึงเนี่ยฮะ เจ็ดจุดห้าดูสิได้เปล่า อือหือ เออผมก็ลืมแนะนำตัวไปทุกคนจะเรียกผมว่าแมวก็ได้นะอ่าคุณแมวอะไรเงี้ยแมวอะไรเงี้ยได้น้องแมวก็ได้ <laughs> คือตัวผมก็ชื่อแมวจริงๆแหละเอาจริง อืม ต่อไปอืม โอ้ยมงกุฎแตกมันทำยังไงวะมันต้องแบบเรียงยังไงอะเรียงตรงปะเรียงแนวนอนอย่างเงี้ยให้มันตรงปะหรือว่าแตกแม่งมากันสี่ห้าอันแบบสิบอันเต็มอะไรเงี้ยน่าสนใจแบบ เราลองเล่นกันแบบนี้ดิ กว่า ผม ก็จะลองเอาสูตรนี้ไปใช้กันในเอ่อ เขาเรียกว่าสูตรเขาเรียกว่าสูตรขั้นบันไดครับผมสูตรขั้นสามขั้นบันไดครับ คือเราจะ bet อันเดิมเนี่ยสามครั้ง bet นี้ขึ้นไปสามครั้งแล้วก็ bet ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับผมมันแตกมันผมสูตรนี้ผมไปเจอผมไป รู้มาเอ้ยเขาเรียกว่าไป หามา จริงๆก็จะเอาไปใช้กับไอ้อะไรนะ ไอ้แปะแมวแต่ ไหนๆก็เล่น ROMA แล้วก็เอามาใช้ ROMA ก่อนดีกว่านี่ปึ๊บหนึ่งครั้ง โอเคไปสอง สาม หากว่าคลิปผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็สามารถติเตือนกันได้โอ้ห้าสิบสอง แล้วก็ ไม่อยากจะพูดอะไรไปแต่ไม่อยากจะพูดซ้ำแต่ก็โอเคพูดหน่อยก็แล้วกันก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์กดกระดิ่งด้วยยิ่งดีครับผมขอบคุณมากครับอ่าพูดคำหน่อย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยโบนัสโอ้ยเฮ้ยบอกแม่วันนี้มากับดวงอ่ะท่านผู้ชม อุ้ยวันนี้มากับดวงจริงวันนี้ได้สู้กับเสือมีวันนี้คือแบบคือมันแตกทั้งแบบอะไรวะโมนไอสิบสี่สปินแล้วก็ตีเอาเลือกตีอืม ยังไงอีกเอานี่แล้วกัน นะป้องกันเอ้ย ทำอะไรกูได้วะมึงอะ จอก อ๋อเฮ้ยนี่ป้องกันได้เว้ยฉันป้องกันได้เว้ยเสือโง่ แก แกมันเสือแกมันก็แค่สิงโตอ๋อโจมตีจ้า แกหลบฉันไม่ได้หรอกหน้าครั้งนี้แหละอ่าร้อยห้าสิบไป ฮ่าฮ่า ป้องกันแกฮ่าโจมตีฉันไม่เข้าหรอกหน้า อือฮึขอได้หมดแล้วหมดหมดหมดแล้วอ่ะอ้าว ก็เบสิกที่ สองร้อยสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับผม แม่ ผมนี่มันโชคดีจริงๆมากับดวงดวงกับมา ผมนี่มากับดวงจริงๆนะท่านผู้ชม โอเค อู้ ผมไม่ได้ตกใจเลยจริงๆ อือฮึ เดี๋ยว ไหนๆก็ได้แล้วเรา เราทำให้ให้เลขมันสวยก่อนดีกว่า เลขสวยๆเลขสวยๆนี่สามสิบปึ๊บแล้วก็สอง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  เอ่อสอง หนึ่งจุดห้าสามเอาสามดีกว่ามันจะจะแล้วก็ปรับเป็น ยังได้อีกเหรอ โอเค ผมว่าแค่นี้แล้วก็คงพอกันได้แล้วครับผม โอเควันนี้ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันอีกแล้วนะครับผมหากมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไปณที่นี้ด้วยก็ ฝากติดตาม subscribe และกดแชร์กันด้วยนะผมฝากกดกระดิ่งด้วยก็ยิ่งดีนะฮะ วันนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะผมม้าที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ราเพราะลาไปก่อนขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย